มาดูกันดีกว่านะครับใครบ้างที่สามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ได้แค่ปราณเดียวเท่านั้นแต่บางคนนะครับมีโคตรเยอะเลยแล้วก็โคตรเก่งด้วยไปรับชมกันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับบุคคลในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่สามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณก็อย่างที่ทุกคนนะฮะทราบกันดีแหละครับว่านักดาบเก่งๆนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับที่แบบว่าอยากจะจัดการนะครับศัตรูที่มันเก่งๆพวกอสูรทั้งหลายพวกเขานั้นนะครับก็จะมีปราณนี่แหละในการต่อสู้นะครับซึ่งปราณเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไปหลายปราณมากๆเลยซึ่งแต่ละปราณเนี่ยกว่าจะเข้าถึงได้นะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยคือไม่ใช่แบบว่าเป็นนักดาบระดับกีๆนะครับจะสามารถใช้ปราณพวกนี้ได้นะครับจะต้องมีการฝึกฝนทักษะต่างๆครบครันเพื่อจะไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับนอกจากทักษะดาบแล้วยังมีร่างกายนะครับที่จะต้องแข็งแกร่งเพื่อให้รับสภาพนะครับในการใช้ปราณนั้นๆได้จึงทำให้นะครับผู้ใช้ปราณเนี่ยที่ทำได้มากกว่า1ปราณเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยนะในเรื่องนี้นะครับที่มีการเปิดเผยมาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่สามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นนะครับจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่าใครนั้นสามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณผมต้องขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งนั้นสามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นข้อดีนะต้องพูดก่อนแต่คนจะคิดว่าเอ้ยใช้ได้มากกว่า1ปราณเนี่ยต้องเป็นข้อดีแน่นอนเลยแต่จริงๆแล้วนะครับใช้ได้เพียงแค่ปราณเดียวแต่ไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับหรือว่าใช้ได้ชำนาญสุดๆเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเนื่องจากว่านะครับพื้นฐานทักษะนะครับความสามารถของแต่ละปราณนั้นมันจะคนละสายคนละแขนงกันเลยจึงทำให้นะครับการมุ่งเน้นไปสายใดสายหนึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะครับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนกับว่าเป็นชีวิตจริงนะครับอย่างเนี่ยสมมตินะคนที่เป็นนักวิ่งอย่างเงี้ยครับมันจะมี2สายใช่ไหมสมมติสายมาราธอนอย่างเงี้ยครับก็จะเน้นความอึดนะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วอะไรเลยเน้นนะครับระยะทางนะครับหรือว่าเน้นวิ่งเนี่ยที่มันแบบว่าความเร็วนะครับที่มันพอดีก็คือสมมติวิ่งความเร็วเท่านี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับและในที่สุดแล้วนะครับก็จะเข้าเส้นชัยได้ซึ่งมันก็จะแตกต่างนะครับกับนักวิ่งเนี่ยที่เป็นสายที่แบบว่าวิ่งเร็วนะครับอันนี้ก็คือเน้นความเร็วเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็คือปราณในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นนะครับมันก็จะมีความแตกแยกออกไปโอเคทุกคนเข้าใจแล้วนะถ้าอย่างนั้นเราไปดูก่อนดีกว่านะครับว่าคนแรกที่สามารถใช้ได้มากกว่า1ปราณนั้นเป็นใครกันเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับทันจิโร่นะครับจริงๆทันจิโร่เนี่ยมันจะออกแนวก้ำกึ่งนะครับว่าพี่แกนั้นใช้ได้มากกว่า1ปราณหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมกันอย่างปราณแรกนะครับที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับก็คือปราณวารีซึ่งเป็นปราณนะครับที่ทางด้านของทันจิโร่นั้นก็คือเรียนมาตั้งแต่แรกๆเลยและนับได้ว่าเป็น1ปราณนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วนักดาบหน้าใหม่นั้นนะครับจะฝึกปราณนี้กันเพราะว่าน่าจะเป็นปราณนะครับที่แบบว่าเข้าถึงแล้วก็ฝึกง่ายที่สุดด้วยปราณวารีนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นปราณนะครับที่ปรากฏมีผู้ใช้มากที่สุดเท่าที่เราเห็นแล้วในเรื่องนะครับโดยเทคนิคส่วนใหญ่ เน้นการโจมตีที่มีความเร็วสูงนะครับหมดจดความเคลื่อนไหวนะครับด้วยเสมือนกับคลื่นน้ำปัจจุบันนะครับถ้าพูดถึงมีการปรากฏว่าในเรื่องนั้นมีผู้ใช้ปราณนี้นะครับได้สูงสุดกี่กระบวนท่าก็ทั้งหมด11กระบวนท่าด้วยกันซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นปราณที่พวกเราเห็นอยู่แล้วแหละครับหากใครดูดาบพิฆาตอสูรนะครับซีซั่นแรกเพลงเนี่ยใช้โคตรจะบ่อยเลยมาต่อที่ปราณที่2นะครับที่ทันจิโร่นั้นสามารถใช้ได้นะครับก็คือปราณตะวันนะครับหรือว่าเป็นปราณเริ่มต้นเลยของทุกปราณนะครับโดยหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยมันใช้ได้จริงหรอนะครับก็คือเทคนิคนะครับการร่ายรำนะครับก็คืออย่างฮิโนคามิคางูระที่ทางด้านของตระกูลทันจิโร่นั้นนะครับได้สืบทอดต่อลงมานะครับจากการที่ว่าใช้การร่ายรำนี่แหละก็คือก๊อปปี้นะครับจากปราณตะวันมาจึงทำให้ทันจิโร่นั้นสามารถใช้ปราณนี้ได้ซึ่งจะมีทั้งหมดนะครับ13 รูปแบบในการโจมตีโอเคครับสำหรับทันจิโร่นั้นก็จะใช้ได้เพียงแค่2ปราณเท่านั้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยทันจิโร่เนี่ยมันสามารถใช้ปราณสายฟ้าในของทางด้านเซนอิสึได้นะแต่จริงๆแล้วนะครับข้อมูลเนี่ยที่ยืนยันมานะครับทันจิโร่นั้นเขาไม่นับนะครับว่าใช้ปราณนี้ได้เนื่องจากว่าไอ้ที่ทันจิโร่ใช้ได้ในหนนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การก๊อปปี้นะครับหรือเป็นการดัดแปลงมาเท่านั้นคือเอาง่ายๆนะครับไม่ได้สามารถใช้ปราณนี้ได้อย่างแท้จริงคือสามารถใช้ได้นะครับแค่บางกระบวนท่าเท่านั้นจึงทำให้ข้อมูล Official นะครับยืนยันแล้วแหละครับว่าทันจิโร่นั้นใช้ได้เป็นแค่2กระบวนท่าเท่านั้นก็คือปราณตะวันนะครับแล้วก็ปราณวารีมาต่อที่คนที่2สำหรับคันโรจิมิซึรินะครับผู้ที่ใช้ปราณแห่งความรักซึ่งแน่นอนมิซึรินั้นนะครับโอเคเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสามารถใช้ปราณแห่งความรักได้นะครับอีกหนึ่งสุดยอดปราณที่สามารถนะครับใช้ได้ทั้งหมดนะครับ6รูปแบบด้วยกันแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบแหละครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่มิซึรินั้นนะครับจะมาเป็นนะครับเสาหลักเธอนั้นเคยเป็นนะครับก็คือลูกศิษย์นะครับหรือว่านะครับผู้สืบทอดของทางด้านของเรนโงคุโดยเรนโงคุนั้นนะครับเคยรับมิซึริมานะครับในการเป็นผู้สืบทอดจึงทำให้นะครับมิซึริสามารถใช้ปราณเพลิงได้นะครับแต่เนื่องด้วยว่านะครับมันเป็นปราณเนี่ยที่ไม่ค่อยเข้ากับเจ๊แกสักเท่าไหร่จึงทำให้เจ๊นั้นนะครับไม่สามารถใช้ได้ดีนะครับหรือถนัดได้จนในท้ายที่สุดแล้วก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับกลายมาเป็นปราณแห่งความรักที่เราได้เห็นนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับจึงทำให้มิซึริจึงนับได้ว่าเป็นตัวละคร1ตัวที่สามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับโยริอิจินะครับโดยโยริอิจินั้นนะครับหลายคนจะไม่รู้จักนะครับเขาก็คือคนที่แบบว่าก่อตั้งนะครับหรือว่าเป็นคนที่คิดค้นนะครับสำหรับปราณตะวันขึ้นมาซึ่งปราณตะวันนี้เนี่ยมันก็คือเป็นปราณเริ่มต้นเลยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเกือบทุกปราณเลยอย่างเช่นนะครับปราณตะวันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของปราณหินผาปราณเพลิงปราณอัศนีนะครับปราณวารีแล้วก็ปราณวายุเพราะในยุคสมัยนั้นนะครับนักดาบที่เก่งหรือว่าแข็งแกร่งนะครับไม่สามารถใช้ปราณตะวันได้เลยก็เลยแบบว่าทำการเนื้อพลังลงมานะครับให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้เกิดปราณพวกนี้เกิดขึ้นนะครับจนทำให้ในท้ายที่สุดแล้วก็จะมีคนนะครับสืบทอดปราณพวกนี้ต่อๆกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นจึงนับได้ว่าโยริอิจินั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ปราณเนี่ยได้มากกว่า1แน่นอนซึ่งหากนับจริงๆแล้วนะครับก็ใช้ได้ถึง6ปราณด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าโคตรจะโหดเลยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นละกันเกี่ยวกับเรื่องนักดาบเก่งๆนะครับในเรื่องนี้มาต่อที่คนสุดท้ายนะครับสำหรับคานาเอะนะครับก็หากใครไม่รู้นะครับคานาเอะนั้นเป็นอดีตเสาหลักและก็เป็นพี่สาวนะครับของชิโนบุด้วยนะครับโดยคานาเอะนั้นเธอนะครับเป็นผู้ใช้ปราณบุปผา แต่ว่าเธอนั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สอนนะครับก็คือช่วยในการฝึกสอนนะครับทำให้ชิโนบุนั้นสามารถใช้ปราณแมลงได้นะครับจึงทำให้คานาเอะก็เลยนับได้ว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ใช้ได้ทั้งปราณบุปผาแล้วก็ปราณแมลงนะครับก็คือได้ทั้ง2รูปแบบเลยด้วยความที่ว่าต้องฝึกให้กับน้องสาวของตนเองนะครับจึงนับได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เก่งเลยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่แบบว่าต้องเสียชีวิตไปนะครับเพราะว่าต้องมาเจอนะครับกับอสูรข้างขึ้นก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าตัวละครนะครับที่สามารถใช้ปราณได้มากกว่า1ปราณนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปการที่มีปราณมากกว่า1เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเคแหละมันก็ดีแหละใช้ได้หลากหลายแต่ถ้าแบบว่ามุ่งเน้นนะครับในการใช้ไปปราณหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดียิ่งกว่าเหมือนกับว่าเชี่ยวชาญหรือชำนาญในปราณนั้นๆและเพื่อนๆคิดว่านะครับปราณไหนในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรนะโหดนะครับสุดๆเลยสำหรับท่านนะครับหรือแบบถ้าเทพสุดๆเลยนะครับคิดว่าชีวิตนึงเนี่ยหากจะมีปราณสักปราณในชีวิตในการใช้เนี่ยอยากจะใช้ปราณนี้ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดว่าปราณไหนนะครับแจ๋วสุดๆสำหรับคุณนะครับและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ